We are Chiang Mai FC.
สวัสดีแฟนคลับชาวเชียงใหม่ FC ทุกท่าน พบกับรายการเชียงใหม่ FC TV เช่นเคยครับ สัปดาห์นี้พบกับพานุวัฒน์อาจอิน ไฮไลท์นัดสโมสรเชียงใหม่ FC พบสโมสรราชประชาไทยแลนด์ FC และบรรยากาศหลังเกมครับ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกับอีกหนึ่งศูนย์หน้าอันตรายของทีม พานุวัฒน์อาจอิน
ครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อผมชื่อพานุวัฒน์อารินฮะชื่อเล่นชื่อโจ้ครับผม
ครับเล่นฟุตบอลตำแหน่งไหนครับ
อ๋อคือเล่นครั้งแรกนะครับผมเล่นตำแหน่งกองกลางนะครับ
ครับ
กลางรับนะครับ midfield defense นะครับแล้วก็โค้ชเขาจับมาเล่นเปลี่ยนพลิกผันไปเรื่อยครับมาเล่นศูนย์หน้านะครับครับผม
จนมาตอนนี้ก็เป็นศูนย์หน้า
เป็นศูนย์หน้าฮะตอนนี้
อาชีพไปเลย
ครับศูนย์หน้าอาชีพฮะ
นะครับเป็นคนจังหวัดที่ไหนครับ
เป็นเกิดที่จังหวัดหนองคายนะครับผมครับอำเภอพลพิสัยฮะครับผม
ครับเริ่มเล่นฟุตบอลครั้งแรกตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ผมเริ่มเล่นตั้งแต่อายุ10 ขวบครับ
ขวบเล่นตั้งแต่สมัย
ครับผม เป็น
นักเรียน
ครับบอลนักเรียนฮะ
ครับแล้วได้พัฒนาต่อยอดในระดับ
ก็
มัธยมอะไรขึ้นเรียบร้อย
มัธยมผมมาเล่นที่เข้ามาเรียนต่อที่โรงเรียนวัดสุทธิวรารามฮะที่กรุงเทพ
ครับ
จนจบม.6 นะครับ แล้วก็ เข้ามหาลัยเกษมบัณฑิตเรียนต่อนะฮะที่เกษมบัณฑิตนะฮะครับผม
สมัยเรียนอยู่ที่มเกษมบัณฑิตนี้ได้มีโอกาสเล่นฟุตบอลให้กับมหาลัยไหมครับ
มีฮะก็เล่นฟุตบอลก็เล่นยูลีกฮะได้แชมป์ฟุตบอลยูลีก ครับ
อ๋อเป็นแฟนบอลยูลีกกับเกษมบัณฑิต
ครับผม ครับผม
นะครับ
ฮะ
สโมสรแรกที่เล่นเป็นอาชีพเลยสโมสรอะไรครับ
คือผมจบม.6 แล้วก็ได้ก้าวเข้าสู่สโมสรกรมศุลกากรฮะ
อ๋อ
หรือคัสตอมปัจจุบันนี้ฮะสมุทรปราการ
ครับ สมุทรปราการคัสตอม
ครับผม
แล้วก่อนที่จะย้ายมาอยู่เชียงใหม่ FC ครับได้อยู่สโมสร
อ๋อผมไปเล่นที่
ใดมาก่อน
สโมสรขอนแก่น FC นะฮะดิวิชั่น1ตอนนั้นยังไม่ขึ้นไทยลีกนะฮะครับแล้วก็ได้ย้ายมาเล่นที่เชียงใหม่
ครับ
FC โดยการติดต่อของ โค้ชปอนนะครับคน โค้ชที่ ทำดี2ทำให้ขึ้นดี1ครับผม
ครับ ครับผมอ๋อก็คือมีโค้ชบอลเป็นคนติดต่อเข้ามาร่วมงานกับเชียงใหม่ FC นะครับแล้วก็มาร่วมงานที่นี่
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับ นัดแรกที่ลงเล่นให้กับเชียงใหม่ FC คือนัดไหนครับ
คือนัด เจอกับเชียงราย FC ฮะเล่นดิวิชั่น2นะครับคือลงไปครึ่งหลังเวลาหลังนะครับ ฮะก็ชนะ 1-0 ครับ
ครับเป็นนัดที่เล่นเกมเหย้าหรือเกมเยือนครับ
เล่นในบ้านนะครับเป็นเกมเหย้านะครับ
อ๋อรู้สึกเป็นไงบ้างครับในการลงเล่นให้กับเชียงใหม่นัดแรก
ฮะ ก็ ดีใจมากครับคือตอนนั้นสกอร์ยัง 0-0 อยู่ฮะพอลงไปก็มีส่วนทำให้ เชียงใหม่ได้ชนะ 1-0 คือเป็นคนเปิด
ครับ
ให้ฤทธีนิสัยกล้าขึ้นโหม่งประตูชัยนาทีที่ 95
อ๋อช่วงทดเวลาด้วย
ครับผม
อ๋อ
ครับผม
แล้วคิดว่าจุดเด่นในการเล่นของตัวเองคืออะไรครับ
คือสไตล์ฟุตบอลผมนี่คือผมเป็นคน ที่ว่า เป็นสไตล์บอลคลาสสิกชอบบอลคลาสสิกนะฮะ
ครับ
คือสไตล์ผมนี่คือจุดขายคือ เป็นการครองบอล ครับ การบังบอลการจ่ายบอลฮะ ครับผม
อ๋อคือการบังบอลจ่ายบอลตามธรรมชาติของฟุตบอลตามจังหวะ
ครับบอลเป็นจังหวะครับผม
อะไรประมาณนั้น ครับผม
ครับ
แล้วกับสถานการณ์ของเชียงใหม่ FC ณเวลานี้ครับมองว่าเป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้สถานการณ์เชียงใหม่ FC ก็ เหมือนที่เห็นนะก็ไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้เราอยู่ท้ายตารางนะครับ แต่ก็ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นครับคือ บอลเป็นระบบมากขึ้นนะฮะช่วยกันเล่นแต่ผลออกมาเราอาจจะแพ้นะครับ แต่ ในสถานการณ์ในสนามจริงเราก็สู้ได้ทุกทีมนะฮะครับแล้วต่อไปเนี่ยคือ ก็คงดีขึ้นเรื่อยๆฮะครับ คง ไม่ตกชั้นแน่นอนครับมั่นใจครับผม
กับการที่มาร่วมงานกับเชียงใหม่ FC ระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ เชียงใหม่ FC ก็จะมีแฟนคลับรู้สึกไงกับแฟนคลับของเชียงใหม่ FC บ้างครับ
แฟนคลับของเชียงใหม่ FC นี่ก็ ดีครับเรารู้สึกว่า ความอุ่นนะฮะคือเยอะแล้วก็ ช่วยกันเชียร์แบบมีน้ำใจนะฮะคือ แล้วเขาก็เข้าถึงนักบอลนะฮะเป็นกันเองนะครับเหมือนบ้านหลังนึงของผมเหมือนกันนะฮะ
มันรู้สึกอบอุ่นที่ได้อยู่กับแฟนคลับเชียงใหม่ FC
ครับผม
ครับสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงแฟนคลับเชียงใหม่ FC บ้างครับ
ก็ ฝากนะฮะถึง แฟนบอลเชียงใหม่นะครับว่า อดทนนิดนึงครับ นะฮะต่อไปเชียงใหม่ FC น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็หวังว่า แฟนคลับทุกคนนะฮะ จะยังอยู่และช่วยกันเชียร์เชียงใหม่ FC นะครับ ก็ขอให้ อดทนนะครับ แน่นอนเชียงใหม่ FC ครับต้องชนะเรื่อยๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
ศูนย์หน้าอันตรายของทีมพานุวัฒน์อาจอิน
บอลไทยจะก้าวไปสู่มืออาชีพนั้น
ไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถของนักเตะหรือศักยภาพของทีม
แต่กองเชียร์ก็มีส่วนสำคัญในการสร้างมาตรฐานฟุตบอลอาชีพของไทย
หยุดเถอะนะคะ
หยุดปาขวดและสิ่งของลงในสนาม
Stop to throw a bottle and anything on the field.
缶、ペットボトル、ゴミをピッチに投げ捨てないでください。
รักษาประเพณีอันดีงามอันนี้นะครับของพวกเราชาวเชียงใหม่ ไว้นะครับเพื่อให้พวกเราทุกคนนะครับ
ช่วงนี้พบกับไฮไลท์ณสโมสรเชียงใหม่ FC เปิดบ้านพบสโมสรราชประชาไทยแลนด์ FC
บอลไทยจะก้าวไปสู่มืออาชีพนั้น
ไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถของนักเตะหรือศักยภาพของทีม
แต่กองเชียร์ก็มีส่วนสำคัญในการสร้างมาตรฐานฟุตบอลอาชีพของไทย
หยุดเถอะนะคะ
หยุดปาขวดและสิ่งของลงในสนาม
Stop to throw the bottle and anything on the field.
缶、ペットボトル、ゴミをピッチに投げ捨てないでください。
รักษาประเพณีอันดีงามอันนี้นะครับของพวกเราชาวเชียงใหม่ ไว้นะครับเพื่อให้พวกเราทุกคนนะครับ
ตีบ๊วย4 เม็ด สั่ง4ทำไมให้ตั้ง6
ผมเป็นทีบอร์ดแบนค่ะ
น่ารักมากทรีบอร์ดแบน6 เมก590 บาท ได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศ ใครไม่ได้ไม่ใช่ลูกค้าทรีบอร์ดแบนนะจ๊ะ โทร 1530
สวัสดีครับพี่อุดมครับสำหรับรูปเกมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รูปแบบเกมนะครับระบบเกมการเล่นระบบ 4-4-2 คือรูปแบบเกมจะต่างนะครับต่างกว่าที่ทุกๆแมตช์ที่ผ่านมานะครับ แฟนบอลก็คงเห็นนะครับว่ารูปแบบการบุกการอะไรต่างๆเนี่ยบอลรู้สึกว่ามันขึ้น แต่จังหวะสกอร์เนี่ยคือเราทำสกอร์ไม่ได้นะครับแต่ของเขาขึ้นมาปุ๊บแล้วเขาได้สกอร์มันเป็นจังหวะฟุตบอลนะครับลักษณะเกมรับเนี่ยเราต้องปรับปรุงอีก นะครับต้องปรับปรุงลักษณะเกมรับที่ไม่ได้เขาเปิดจากด้านข้างเข้าไปนะครับ ครับ แต่รูปแบบเกมลุกเกมอะไรต่างๆรูปแบบบอลของเราเนี่ยดีกว่าเดิมมากดีกว่าเดิมมากนะครับก็เห็นว่ารูปแบบมีรูปแบบแต่เพียงแต่สกอร์เราทำไม่ได้ นะครับ
สำหรับในสัปดาห์หน้าเป็นแมตช์สุดท้ายในบ้านของเลกแรกอยากฝากอะไรถึงแฟนบอลไหมครับ
ก็ขอให้แฟนบอลเอาใจช่วยกันนะครับให้กำลังใจกันนิดนึงซึ่งกลุ่มโค้ชสตาฟโค้ชนี่ก็ โค้ชก็มาในชุดใหม่นะครับซึ่งมีระบบแบบแผนในการเล่นนะครับที่เร้าใจขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าแมตช์แรกของเขาใช้เวลาที่มันน้อยมากนะครับลักษณะเกมรับเกมอะไรอาจจะติดขัดอยู่บ้างนะครับก็คิดว่าขอให้แฟนบอลเอาใจช่วยกันให้กำลังใจกันครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
สวัสดีครับลุงปางครับสำหรับเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็รูปเกมเราก็โอเคนะครับ แต่ว่านี้ กองหลังเราเสียสมาธิแล้วก็หลุดจากตำแหน่งนะสองลูกเลย ไม่สามารถปิดเกมด้านข้างเขาเคาะเข้าไปได้แล้วเสียสองประตูเลย รวมทั่วไปก็โอเคนะก็ ถือว่าพอใช้ได้ แต่เรื่องของกำลังก็ต้องปรับปรุงแก้ไขกันเพราะช่วงหลังเราแผ่ว
สำหรับโดยรวมแล้วลุงปางพอใจในระบบทีมดีขึ้นไหมครับ
ก็คิดว่าดีรูปแบบการเล่นเขาดีขึ้นนะมันเปลี่ยนจากรูปแบบเก่าๆไปนะครับ ก็อยากให้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังช่วยกันแก้ไขเพราะทีมงานสตาฟโค้ชชุดนี้คือน้องนุ่งเราอยู่ด้วยกันมาตลอด เราอยู่ด้วยกันมานานนั่นแหละนะ
สำหรับอาทิตย์หน้าก็เป็นแมตช์สุดท้ายในบ้านของเลกแรกอยากฝากอะไรถึงแฟนบอลไหมครับ
ก็ ขอให้แฟนบอลช่วยเชียร์นะครับ เรายังมีโอกาสอยู่นะครับยังมีโอกาสอยู่เราคิดว่าเราไม่ตกชั้นแน่นอนนะครับยังไงไม่ตกชั้น ครับ
ขอบคุณครับ สำหรับเกมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ ผมว่ามันก็โอเคนะฮะก็โอเคแต่ทีนี้มันก็อย่างเดิมอะนะฮะก็คือ เราจบไม่ได้นะครับทุกครั้งไป คือปัญหาก็คือกองหน้านี่ยังไม่เฉียบนะฮะ ทีนี้ปัญหาก็คือกองหลัง นะฮะก็ขาดเบอร์เนเตสไปนะฮะแล้วก็โกก็ อาจจะใหม่นิดหน่อยนะฮะแต่ว่าเราเองเราส่งเสริมทุกคนให้เล่นอยู่แล้ว นะครับดีไม่ดีก็มันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่แมตช์นี้เนี่ยผมดูแล้วนะฮะส่วนใหญ่โดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ย เราก็จะบุกตลอดนะครับแต่เก็บไม่ได้ปิดไม่ได้นะครับอันนี้คือปัญหา ทีนี้เราไม่ต้องไปโทษโค้ชนะครับเพราะว่าโค้ชเขาเองเพิ่งมา เพราะฉะนั้นทุกอย่างนี่มันใหม่หมดนะฮะสำหรับโค้ชเราก็ไม่ได้ไปกดดัน แต่ว่าหลังเลข2แล้วเนี่ยนะฮะพอขึ้นเลข2ใหม่เนี่ย เราได้โค้ชมา full team เพราะตอนนี้เนี่ยคุณจยง บิดาท่านเสียนะ ก็พรุ่งนี้จะเผา มะรืนนี้อาจจะต้องเก็บอังคาร ก็คงจะมาเต็มที่ได้ก็คือวันพุธ นะฮะก็เดี๋ยวดู full team ของโค้ชก่อน แล้วคุณดูหลักการของเรามีเวลาประมาณ28วัน ตอนนี้เราก็หานักกีฬาไว้บางส่วนแล้วนะฮะ เราจะเสริมนักกีฬาเข้าไปเป็นคนไทยประมาณ6คนนะครับต่างชาติอีก2คนจะเสริมเข้ามา และผมรับประกันว่าคนที่เข้ามานี่นะครับก็คงจะสุดยอด ผมใช้ งบอีกเยอะนะครับสำหรับที่จะทำ เพื่อตอบแทนบุญคุณคนเชียงใหม่นะที่ให้การสนับสนุน นะครับคุณดูอย่างเงี้ยลักษณะเนี่ยแพ้อย่างนี้คนเงินยังมากันเป็นหมื่น ผมสู้อยู่แล้ว ก็บอกคร่าวๆเลยแล้วกันนะว่า เฉพาะจ้างโค้ชมาเนี่ยนะฮะกับนักกีฬา8คนนี่ ใช้งบประมาณล้านต่อเดือนนะ เพราะฉะนั้นกว่าเราจะปิดเลข 2นี่ครับเดือนธันวาเราต้องใช้เงินอีก6 ล้าน นะครับแต่จะทำให้คนเชียงใหม่แล้วก็ให้ทุกคนมั่นใจว่า เราสู้ตายนะครับและเรื่องไอ้ตกชั้นนี่ไม่ต้องไปคุย นะฮะ เรามีศักดิ์ศรีนะไม่ต้องห่วงแต่จะบอกข่าวดีให้คนเชียงใหม่ว่า หลังจากนี้เนี่ยนะครับเลข2เนี่ยเราก็จะมีทีม ไทยลีกนะครับก็คือเชียงรายเข้ามาร่วมจอย ก็เหมือนเป็นทีมพี่ทีมน้องนะครับ แล้วก็เขาก็ให้ผมเป็นประธานกิตติมศักดิ์ประธานสโมสรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นภาพเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยคนเชียงใหม่ สามารถที่จะได้ดูนะครับทั้ง D1 ทั้งไทยลีกนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็คือเปิดเลข2แต่สำหรับคราวนี้ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่านักกีฬาทั้งหมดเนี่ย28 คน ผมเลือกอยู่แค่2 คน ทั้งหมดนั่นเป็นโค้ชเก่านะฮะเขาเป็นคนเลือกเพราะฉะนั้นเราให้เกียรติทุกคน นะครับให้เกียรติทุกคนเป็นคนเลือกแต่มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไง แต่ผมก็ว่าเด็กก็เล่นดีนะฮะก็เล่นดี แต่ว่ามันบางทีอาจจะคิดว่าเด็กไปหน่อย สำหรับไอ้แท็กติกต่างๆนี่นะอาจจะเด็กไปหน่อยสำหรับ D1 แต่ถ้าไปเล่น D2 นี่สบายสิชุดนี้ แน่นอนไม่ต้องห่วงแต่ D1 นี่หนักเพราะว่า นะทุกทีมมันเขาหนักแล้วก็เราเชื่อว่าเขาก็เสริมหนัก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสริมหนักนะฮะเพื่อความอยู่รอดของเชียงใหม่เพื่อไม่ให้ตกชั้น ความหวังอย่างอื่นก็ไม่ได้คิดนะครับก็ อาจจะรอปีหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสก็ว่ากันใหม่ แต่ปีนี้ขอให้ยืนยงคงกระพันอยู่แต่อันดับนี้ไม่ควรจะเกินสัก อยู่อันดับสักไม่ควรจะเกินอันดับ8นะฮะ เป็นเลขตัวเดียวแต่เป็นแน่ท่านไม่ต้องห่วงผมทำแล้วเป็นแน่ไม่ต้องห่วง ก็วันนี้ก็เสียใจกับแฟนบอลทุกคนนะฮะไม่ว่าจะ ฝ่ายนี้ฝ่ายนู้นนะครับแล้วก็ หรือหลายๆฝ่าย ก็ผมก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณ ความให้ กำลังใจนะครับกับนักฟุตบอล อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ยอมแพ้ นะแต่ถ้า ท่านถอยผมก็ถอยแต่ถ้าท่านไม่ถอยผมก็สู้ นะครับไม่ต้องไปห่วงผมสู้แน่นอนแล้วก็คุณจะเห็นนะครับว่าการเปิดตัวโค้ชก็คงจะประมาณวัน พฤหัสนะฮะโค้ชยันยงนะฮะแล้วก็พร้อมทีมเขาอีก3 คน แล้วก็เราก็มีโค้ชปางเข้ามาช่วยอะไรต่ออะไรก็คงจะเปิดตัวกันหมด และนักกีฬาก็คงจะ หลังวันก่อนเปิดเลข2นะฮะก็คงจะเริ่มเปิดตัว นักกีฬาตอนนี้กำลังช่วยกันหาอยู่ตอนนี้ได้มาแล้ว 3-4 คน นะครับก็ขาดอีกประมาณสัก4 หรือ 5 คน นะฮะก็แล้วท่านจะเห็นนะครับแล้วท่านจะอู้หูว่า เชียงใหม่ใจกล้าจริงๆนะครับเราที่เราจะเอามานะ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
สุดสัปดาห์นี้เป็นการแข่งขันนัดสุดท้ายของเลกที่ 1 ในศึกดิวิชั่น 1 ฤดูกาลนี้ สโมสรเชียงใหม่ FC มีคิวเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของสโมสรบางกอก FC ร่วมแสดงพลังในวันที่ 12 มิถุนายน เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี แล้วติดตามรายการเชียงใหม่ FC TV ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ